นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
อ่าเจริญพรคนมีโชคโอ้ สัมผัสนั่นก็พกทีละสองคนเฮ็ดทีละสามซ่องหมดเลยคือปวดใช่ปะ
โอ้ปลาดุกแห้งเพิ่นฝากมานำครับพอดีเพิ่นติดธุระ
อืม
ครับเพิ่นจะได้ฝากโทรศัพท์มานำคนมีโชคทายให้ป้าน้ำแนวท่านนี่
โอ้ ท่ายังน่ะ
ก็นี่แล้วครับอาจารย์
ยังน่ะ
ลาวพัฒนาตัวครับ
นั่นก็ลาวพัฒนาก็เป็นลาวพัฒนาเลยเป็นยังมันเป็นยังไง
<laughs> โอ้ย โอ้ยความเป็นโทรศัพท์เสีย
อืมซื้อไม้ก็ได้หรอก
โอ้ งวด ไม่ใช่งวดอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ แฮตทริกสามวันติดนะครับ
โทษคือปวดใช่ปะ
สามมือติดพระอาจารย์
ตรงตรงตรงพ่อม
เจ็ดเก้าตรงๆชุดที่ยกเลิกแปดศูนย์กับมาศูนย์แปด ครับชุดที่ยกเลิกแปดศูนย์ก็มาศูนย์แปดแต่ว่ายกเลิกไปบัดนี้ หลังจากนั้นเป็นชุดที่คำนวณถูกต้องแล้วเจ็ดเก้ากัน เมื่อนั้นที่ผมเว้าอ่าลงช่องให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเนาะ มีตัวเดียว ที่ว่าติดมาจากตัวที่ยกเลิกกับตัวที่คำนวณใหม่คือเจ็ดเก้ามีตัวเดียวเท่านั้นที่ติดมา ออกอีหลีครับอาจารย์
เออถือว่าไง เอาอีน่ะ
ถืออยู่ครับผม
ถืออะไร ใช้กาแฟน่ะหรือว่าถือ
โอ้ยยี่สิบบาทครับอาจารย์
โอ้
เดี๋ยว ช่องไปตรงเพียงกันก่อนนี่นะครับงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมาครับเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าแต่ว่าบ่ได้บ่ได้วงครับเจ็ดเก้าบ่ได้วง
มันไปเข้าตัวร่อง
ครับ สามตัวมีเก้าสี่เจ็ดตัวสั้นถ้ามันเก้าแปดเจ็ดนี่เข่าสามตัวเลย หลักลอยนะครับหลักลอย อ๋อติดตัวติดตัวซี
เด่นโพดเก้ากับสี่มันหนึ่ง
ครับ เก่ากับซีเด่นแห้ง
อืมก็เลย
แต่ว่าเก่ามาก
เก่ามากกันโตเจ็ดนั่นเป็นตัวร่อง
ครับ
เนี่ย
ครับผมมานี่พระอาจารย์ครับบุญกฐินเน่ากันแล้วแล้วเนาะ
อืมแจ้ง ยอด
ยอดกฐินนะครับยอดกฐินอาจารย์ไข่นี่ ผมเขียนไว้
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสองบาท นะครับหนึ่งสองสี่ห้าสองสอง หกตัวเลย นะครับ อันนี้นี่ เมื่อ เมื่อล่าสุดนะครับตอนเย็นวันที่สิบเย็นวันที่สิบที่ เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญมารอบสุดท้าย ผมยังบ่ทันได้อ่านชื่อให้เพิ่นนะครับรอบนั้นอ่านถึงคุณสมศักดิ์คำทองคุณณัฐทิพานีนะครับมานี่ก็มีอ่า คุณพ่อคำพอง คุณแม่นาคุณแม่แสวง นะครับนายอธิวัฒน์ผาผงและครอบครัวนี่ครับที่เพิ่น ทรงธงหนาแว่นมาโอ้เอาไปประดับกล่องกฐินแล้วก็งามงาม ผมถ่ายคลิปไว้ว่าสิส่งให้เพิ่นเบิ่งกับอัน <laughs> ไล่บ่พอ นะครับครับคุณกรุณาบุญชู และครอบครัวนะครับเพิ่นกับห่วมมาหารอยคือกันผมก็เอาท่านอยู่นะครับใส่กล่องกฐินไปท่านอยู่ นะครับ แล้วก็อุ้ย อีกหลายท่านอยู่ที่ครับคุณรัตมณีกองสิริและครอบครัวนี่ครับสองกล่องคุณแม่สมนึกพินิจ การนะครับ
ท่านหมดบ่
ท่านครับผมอันนี้คือที่ท่าน นะครับ
สมเด็จพระท่านแน่
แต่แต่แต่ว่าเมื่อนั้นบ่ได้อ่านชื่อเพิ่นมีบ่ท่านอยู่ผู้หนึ่งเพิ่นส่งมาตอนวันที่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้ตอนสิบเอ็ดโมงนะครับ อ่า สิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้ ใช่ครับผมแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวอ่านให้เพิ่นจักหน่อยครับผม อ่า คุณเมธา นะครับ คุณเมธา มหามน
อืม
อ่าคุณเมธามหามน นะครับ
ผู้นี้บ่ท่าน
ครับคนนี้บ่ท่าน
จะกล่องมันบ่ท่านจะจะกล่องจ่อง เป็นรวมทั้งบุญจะกล่อง
เมธามหามนคุณเมธามหามนเพิ่นรวมบุญมาหารอยครับอาจารย์ครับ นะครับแล้วก็
สาธุสาธุ
ครับ อันนี้ก็ เดี๋ยว คุณธนากรคุณอรนุชเฉยพ่วงมามาหนึ่งกองคุณรัตนามูรู่หนึ่งกองคุณสาริกาคณายอด นะครับ คุณเกียรติแก้วคำสนอหนึ่งกองคุณเกษรเปรมศรี นะครับอันนี้เพิ่นก็ตามศรัทธานะครับเนาะ นะครับแล้วก็
ถ้าผู้ใดโอนทั้งผ่านอาจารย์นี่พระอาจารย์บ่ได้เขียนชื่อไว้ดิบ่ได้เป็นเป็น
<laughs> คุณยายสม <laughs> นะครับคุณยายสมนะครับซื้ออีดีเพิ่นว่าจังไหนบุแต่ว่าซื้อไล่เพิ่นคุณยายสมมาสั่น นะครับผมมาสามร้อยครับผม นะครับมีคุณธนาพรธัญผลคุณอมรา จากกาฬสินธุ์คุณปรียานันท์ นะครับ นี่กะเพิ่นกะร่วมมานะครับ ตาม กำลังศรัทธาได้แอดเดอร์ว่าสั่นเท่าได้กะ เป็นบุญเป็นกุศลที่กันเบิดครับผมเพราะว่าสิเป็นบาทเดียวหรือแม้แต่ว่าโอ้ยทุนทรัพย์บ่มีแต่ว่าก็มีจิตใจสิร่วมบุญร่วมทางก็ยกมือย่อใส่หัวอนุโมทนาสาธุบุญเอาน้ำกัน
อืม
นะครับ
โอ้ก็เป็นจ้ะ โอ้หนามาบวชนี่คือคือนี่นี่เนาะ
<laughs> ผมมาบวชดอกพี่กับพระอาจารย์ดอกครับ <laughs>
โอ้สิให้สิให้เว้าแทนสิให้เว้านะว่าเขาไม่จบจากการได้สิว่าซั่นนะ
เอาบัดนี้ก็มาเบิ่งในส่วนของลาวพัฒนานะครับ ตามต่อมาดูว่าสัปดาห์นี้นะครับ เปิดหัววันจันทร์วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เบิ่งว่า สัปดาห์นี้นะครับ ปกติเปิดหัววันจันทร์นี้ เอาเลิกเอาใช่นะครับ เขาดี นะครับ วันที่ สิบสาม นะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์ไข่ครับผม เด่นสองรองสี่นะครับ แล้วก็ จับคู่สองตัว มี สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ส่วนเลขสามตัวมีห้า สอง สี่ แล้วก็สอง สี่ สอง สอง สี่ สอง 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 สี่ สอง สี่ แปด มันคือว่าเป็นสอง สี่ แปดครับอาจารย์ เป็นสอง สี่ สองเนาะ
อืม
ตะเกาขันสอง สี่นี้ได้แปดนี่ครับอาจารย์ครับ
อืมเอาเรื่องตัว
<laughs> อ่าลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะรุ่นว่าอาทิตย์นี้สิเป็นจังไดสิเปิดหัวดีคือเก่าบอนะครับ
เด็กหัวดีมีข่าวสิบอก
มีข่าวจะบอกครับว่า
ถ้าเล่าเขาอาทิตย์หน้าถ้าเล่าเขาทุกสองมือ
ครับ
ใครอยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์พระอาจารย์ที่ไปเฮ็ดกุฏิอยู่ชัยภูมิเพิ่นขอมา
อ๋อเพิ่นขออาจารย์
ขอปลา
ขอป้าป้าไปซอย
อืม
ที่ชัยภูมิ
อืม
วัดที่พระอาจารย์พาผมไปเมื่อนั้นบ่ครับ
เออนั่นแหละ ไปปังปังกะ ออกไปร่วมทำบุญพระอาจารย์บาทสองบาทสามบาทที่บาทก็แล้วแต่สินะ
อ๋อบอกบุญนะครับเนาะ
มันบอกบุญ
บอกบุญมากพระอาจารย์สิไปเมื่อใดครับ
ก็ว่าหลังอาทิตย์หน้านี่ละจึงจะต้องกำหนดมืออยู่ เพราะมันคงได้กับทีมเจ้าของสินะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวช่วยปัดของเฮงจักหน่อยนี่เนาะครับเนาะ ทางหวยเราพัฒนาอาจารย์ไข่เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ชอบจัดคัดกระพานครับผม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ แต่ว่าพระอาจารย์บาสองนี่เด่นเด่นกว้างนะครับอาจารย์ครับ
อืม
สองเด่นนะครับสองเด่นมวกมวกว่าสั่น <laughs> แต่ว่า มีโอกาสที่จะมาเป็นหลักหน่วยบ่ครับอาจารย์
หลักหน่วย
สองนี่มีโอกาสที่จะมาเป็นหลักหน่วยว่าสั่น
หลักหน่วยกับหลักร้อย
หลักหน่วยกับหลักร้อย เอาง่ายๆก็คือหน่วยบนหน่วยล่างนั่นแหละนะครับเนาะ
อืม ถ้าปังถ้าปังนะ
ครับถ้าปัง
อืม
ถ้าบ่ปังกะ
จะบอกเป็นหยังบ่นั่น
ถ้าบ่ปังกะบ่เป็นหยัง
อืม แต่ว่าว่าว่าเสียนี่เอานี่แหละไปเฮ็ดกุฏิช่วยเพิ่นเพิ่นขอมากัน
ครับ พระอาจารย์เอาคือสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไปยังครับ แบบ
เอากับมันเขาก็แห้งดีตัว
สามวันซ้อนกันสิครับ
อยากให้ทั้งหมดทั้งรางสามวันซ้อนผมตัว
หรือถ้าจะ เข้าหนึ่งวันก็ได้นะอาจารย์ครับแต่ว่า สามตัวตรงๆ
โอ้จะได้ไปหาเหล้าตัวไปบอกกองสลากตัวที่สามตรงตรงแล้วก็ไปตีจากหลังอยู่ไปวันเนาะ
<laughs> แต่ว่ายังบ่ทันได้สามตัวแตกแน่นอนครับเนาะตั้งแต่ลงแนวทางหน้าเนาะ
อืม
สามตัวแตกยังไม่เคยครับจะเป็นงวดนี้หรือเปล่าหรือว่า
จะ สามตัวแตกยังไม่เคยแต่ความมีโชคสามตัวแตกมาแล้ว
อืม
แปดสองแปด แน่นว่า คุณยิ้มกันบอกถือขิ้งในยิ้ม
<laughs>
ก็มีโชคดวงดีเมื่อมันออกสองแปดสองแปดก็ไม่โชคถึงสามตัวตรง
สองบาทครับอาจารย์
ตักแล้วผมสิหูน้ำมันเนาะ
สองบาทหรือสองร้อยครับ
บ่หูน้ำมันนี่
<laughs> เอาโอเคครับผมอาจารย์ครับ กะอาจารย์ว่าเดี๋ยวฝ้าๆจักหน่อยในเด้ออาจารย์สิเข้าพักผ่อนว่าซั่นมีธุระสิไปต่อว่าซั่นหลังช่วง บ่ายๆนะครับเนาะ แต่ว่าตาห้อมสิมื่นมาขึ้นแล้วตอนนี้ครับอาจารย์ครับ
ไง
แล้วบุญ แล้วงานแล้วกะสวง
ช่วงแล้ว
นะครับแล้วก็
ค่าอุปกรณ์ก่อสร้างกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็ปัจจัยเรียบร้อยเมื่อแล้ว
ที่ข้างเพิ่นไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะเริ่มไหม้เท่านั้นบัด
ครับส่วงแล้วสัมพอหน้าตาสดชื่นสดใสที่ส่งเป็นตะข่าวสามตัวแตกแค่เนาะสิบหกพฤศจิกายนนี่ครับ
สดใสจังเลยนี่เบิ่งดูหิวตาเบิ่งตาอย่างนี้นอน
<laughs> วันนี้ครับอาจารย์
ฮะ
หลังจาก แล้วงานบุญกฐินมีขึ้นนี่มี
รับดีขนาด ขึ้น
บ่มีความเคลื่อนไหวอย่างบ่ครับแนวทางรัฐบาล
ว่าน้อยรับนอนดีเลยขนาด
อืมตั้งแต่ว่าปูเพิ่นก็มาบอกไว้แล้วนะว่า เงินกฐินสิได้สองร้อยห้าสิบสองบาท
อืม
นะครับตรงกัน เกือบเป๊ะ กับยอดจริงยอดจริงหนึ่งสองสี่ห้าสองสองแต่ว่าที่ปูมาบอกไว้คือสองห้าสอง ครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นพระอาจารย์ก็ให้ใบสองหากับสามหาอยู่นี่ครับเน้นมาทางล่าง
อืมเพราะว่ารถตกเหว
ครับที่รถตกเหวเนาะ เอาคลิปนี้เป็นคลิปลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวจังไหนถ้ามีความเคลื่อนไหวในส่วนรัฐบาลนะครับกะแอดก็จะมา เบา เอามาลงให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับกะไกลมือแล้วล่ะมือนี้วันสิบสามแล้วสิบสี่สิบห้าสิบหกนะครับอีกสี่มือ
แต่ว่า รัฐบาลนี่ บ่กลมที่สามหาแต่ว่าให้จัดที่สองหา
ซับขาหลอกเหรอครับอาจารย์
อืม
ซับขาหลอกเหรอครับหรือจังไหน
ว่าภาษา
อ๋อเอาง่ายๆคือวงที่สามห้าก็จริงแต่สองห้าก็อย่าทิ้งเหมือนกัน
เพราะว่าเคยวงมันไปออกตัวบ่วงนี่
ครับ ตัววงตัวตัววงไม่ออกไปออกตัวไม่วง
อืม
นะครับวันนี้พระอาจารย์ก็บอกว่า
บอกว่าลาวบอกว่าไทย
<laughs> วันนี้พระอาจารย์ก็บอกว่า มั่นใจล่าง นะครับ
เอาเคสเอาเคสคือวงสามหาเอาเคส
อ๋อเอาเคล็ด ครับ อ่ะโอเคครับผมก็ท่านครับผมก็สีรบกวนพระ